ปานยังไม่เจอบอลเลยนะครับตอนนี้
นี่ครับจังหวะที่โอ้โหสุรัตน์โดนทำฟาวล์ครับ
โทนี่ลอชเอสของนิวซีแลนด์ สั้นๆเข้ากลางครับไซมอนเอเลียสลานเนลเซน โดนบีบโดยธีรศิลป์ครับต้องคืนให้กับมาร์คแพสซัน อ้าวเตะลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหสุชาวหม่งได้สูงจริงๆ แต่ยังมาติดแลนเนลเซนครับ วางบอลยาวขึ้นหน้าเป้าหมายคือคริสไพร คริสไพรนี่เล่นในประเทศกรีซนะครับในลีกกรีซ
ครับ
ก็เป็นทีมแพนเทโรคาสนะครับ
อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่นะครับสำหรับชื่อทีมเหล่านี้ครับ
โอ้โห ทีมไทยเนี่ยต้องอาศัยลูกใจสู้เข้าว่านะครับ เพราะถ้าพูดถึงนี่ในเรื่องของความสามารถเนี่ยเราอาจจะเป็นรองนิวซีแลนด์บ้าง ตอนนี้ในไทยอยู่ในอันดับที่สิบหกของเอเชียนะครับจากการจัดอันดับของฟีฟ่า
ครับ อันดับห่างกันถึงสามสิบเก้าอันดับนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว
นิวซีแลนด์ชุดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามาชุดใหญ่ full team เลยทีเดียวนะครับ พวกเขานี่ก็เพิ่งจะได้เป็นแชมป์โซนโอเชียเนียนะครับ
ครับ
นี่ครับน้องน้ำฝนนะครับภรรยาของตะวันวันนี้สวมบทตากล้องจำเป็นด้วยถ่ายรูปไว้ครับเดี๋ยวเอาไปดูกับสามีที่บ้าน น่ารักทีเดียวนะครับใครเห็นนี่ก็ต้องบอกว่าแม่ตะวันนี่เกิดมานี่โชคดีทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับก็เรียกว่าก็เหมาะสมกับคำว่าสุภาพบุรุษแหละครับต้องได้ของดีครับ
งั้นผมก็ควรจะได้ของดีใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะผมเป็นสุภาพบุรุษ
อ๋อครับ
หลุดนะฮะไม่ให้หลุด
อ๋อครับ
อ่านะครับมาติดตามการลูกนี้เป็นฟรีคิกของทีมนิวซีแลนด์ ไซมอนเอเลียส ไซมอนเปิดยาวขึ้นไปมงตั้งมาในจังหวะนี้ครับอยู่ที่ทีมบราวน์เปิดมาติดเกียรติประวุฒิครับได้ลูกเตะมุม โอ้โหลูกที่ต้องระวังอันตรายนี่ก็คือลูกการบอมยาวเข้าไปนะครับ วันนี้ยังโชคดีครับทั้งณัฐพรแล้วก็ทั้งเกียรติประวุฒินี่ก็ต้องถือว่าลูกกลางอากาศนี่ก็โดดเด่น
ครับ
ไม่แพ้ใครในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
เรียกว่าเขาเห็นเรารูปร่างเล็กนี่เขาต้องบอมอยู่แล้วนะครับ
เอเลียสครับจะเปิดเข้าไปเป็นลูกเตะมุมครั้งที่สามในเกมนี้นะครับ เปิดเข้ามาเสาไกลโอ้โหมีโอกาสโหม่งครับแอนดรูโบเยนส์ หลุดกรอบออกไป
นี่เล่นอยู่ในเมเจอร์ลีกของ อเมริกานะครับวันนี้อยู่ทีมนิวยอร์กเรดบูลนะครับ แอนดริวโบเยส
เป็นนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับของนิวซีแลนด์ที่ไปค้าแข้งนะครับดังต่างแดนมีทั้งในออสเตรเลียนะครับ
ครับ
มีทั้งที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ทั้งที่อังกฤษ กรีซนะครับ และยังมีของทางฟินแลนด์ด้วยนะครับลีกของทางฟินแลนด์ก็มี เอาละครับทีมไทยสุรัตน์เปิดเข้ามาธีรศิลป์ให้มาที่สุชาว สุชาวโอ้โหโดนลุมสามไม่รอดครับเจอไซมอนเอเลียสเปิดเข้ามาลูกนี้ก็ไม่ดี ปีเตอร์ลีดนี่ต้องลุกขึ้นมายืนสั่งการลูกทีมเลยนะครับ สุรีครับให้สุชาวณรงค์ชัยโอ้ วันนี้ก็เป็นบททดสอบที่ดีของทีมไทยนะครับจะเจอเกมที่บีบเร็วนะครับไม่เปิดโอกาสให้ได้เล่นถนัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทีมไทยก็คงจะได้ประสบการณ์ไปพอสมควร
ครับ นี่ครับปีเตอร์ลีดครับแม่เขียวหมากเพลินเลยครับหมากฝรั่งด้วย
หมากฝรั่งครับไม่ใช่หมากครับ
อ๋อครับเขาเคยเป็น
ถ้าเคี้ยวหมากต้องไปแถวพม่า มาแล้วตะวันได้ลูกครั้งแรกนะครับในเกมนี้พาบอลขึ้นไปเปิดไม้ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์แหม่ลูกนี้ให้ไม่ดีครับณรงค์ชัยยังเข้าไม่ถึง พาสตันเองนี่จะมีปัญหาในการเตะนะครับในการลูกคืนหลังมาเนี่ยเตะไม่ดีเลยครับ
อืม นี่คุณวรวีมะกุดีครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับอ่าก็ นั่งชมเกมในนัดนี้ สีหน้ายังยิ้มนะครับ มีความสุขกับเกมนัดนี้ครับก็ถือว่าแฟนบอลให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ
ผ่านมาถึงนาทีที่เก้านะครับ นี่ครับ ตะวันศรีปานปีนี้อายุสามสิบแปดปีแล้ว
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่อยู่ยงคงกระพันมากเล่นฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกมาสี่สมัยซ้อนนะครับ ก็ไม่ซ้อนแล้วครับก็มีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับบอลโลกในปี สองพันสอง ปี สองพันหก และปีล่าสุด สองพันสิบ นะครับ เขาเล่นบอลโลกมาเนี่ยทั้งหมดยี่สิบห้านัดด้วยกันครับตะวัน
ครับ
ชนะเก้าเสมอห้าแพ้สิบเอ็ดนะครับ นิวซีแลนด์นะครับโดยโทนี่ลอเชส แรนเนลสัน เปิดเรียกเข้าไปในจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับคริสไบรท์อ้าวแต่ให้ไม่ดี อ้าวณัฐพรคืนแม่เกือบไปโกศินทร์ยังออกมาทันเอาแล้วครับสุรัตน์ณรงค์ชัย ไปซ้ายสุดครับให้ณัฐพงศ์สมณะ ณัฐพงศ์วางบอลยาวจะให้กับธีรศิลป์ไม่ไหวครับแม่และเนลสันนี่แกสูงจริงๆ อ้าวแล้วได้ฟาวล์ครับ สุรัตน์สุขานะครับโดนไซมอนเอเลียสทำฟาวล์
ก็ถือว่าเป็นระยะที่ นักเตะไทยหลายคนนี่ยิงฟรีคิกได้ดีนะครับผู้ตัดสินวันนี้นี่คุณสุระ ศรีอาจนะครับนี่ครับจังหวะที่แบบขึ้นไม่มงแบบชนจากข้างหลังนะครับ
ระยะแบบนี้ตะวันไม่เอาครับแต่ตะวันบอกว่าถ้าระยะทำการเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เราไว้ว่ายังไงก็ขอก่อนนะครับ
ครับ
อยากจะยิงประตูในนัดสั่งลา